วัสดีจ้ะพี่น้องปองปาย วันนี้อยู่ที่สวนจ้ะ อันคนสวีเดนก็เรียกว่า koloni จ้ะ koloni รถ มันเป็นที่ของหลวงให้เรามาเช่า เช่าเป็นรายปีจ้ะ แล้วก็มาปลูกผักปลูกหญ้า อันนี้คนนี้ก็ปลูกดอกไม้เพื่อนเราเอง อยู่ล็อกนี่ ล็อกนึงมันก็จะกว้างสิบเมตรจ้ะ ล็อกที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม อันนี้ไปล็อกที่ยี่สิบหกอยู่ตรงนี้ห่างกันสิบเมตร ตอนนี้เช่าได้คนละล็อกจ้ะ เมื่อก่อนนี้เช่าได้คนละหลายล็อกอยู่ เราก็เช่าได้สองล็อก <laughs> เราเช่าได้สองล็อก อันนี้ของเพื่อนเราเองทอมมี่ อยู่สวนติดกันจ้ะ แกก็ชอบปลูกดอกไม้เป็นผู้ชาย ผู้ชายโสดยังชอบปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้สวยกว่าเราอีก ของเราปีนี้ไม่ได้มาดูเลยจ้ะ ไม่ได้มาดูดำดูดีเลย ดอกไม้แล้วแล้วรอบนอกนี่แกก็ปลูกไอ้ราสเบอร์รี่จ้ะ hallon พันธุ์นี้พันธุ์นี้เราว่ามันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ มันจะหวานแต่ว่าหวานจืดๆ ข้างในนู้นแกก็ปลูกหลายอย่างเลยจ้ะ อันนี้ อันนี้ของเพื่อนคนนึงแกมีสามล็อกสี่ล็อก ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่จ้ะ ตอนนี้สตรอเบอรี่ก็วายแล้ว แล้วแกก็ปลูกหอมหัวใหญ่ แกขยันขยันจ้ะ ตรงกลางนั่นเป็นแครอทจ้ะ แถวนี้เป็นแครอทแถวนี้เป็นหอม ตรงข้างในนู่นกระเทียม เดี๋ยวพาไปดูด้วยจะพาไปดูข้างใน อันนี้เป็นของคุณลุงคนฟินแลนด์ แกปลูกสตรอเบอรี่ ปีนี้ใครก็ใครแล้วจ้ะ ฝนมันตกก็ไม่ไม่อยากจะมาเนาะ แกปลูกแตง อันนี้เป็นถั่ว ถั่วพันธุ์ฟักสีเหลืองกับถั่วลันเตา อุ้ยถั่วลันเตาดอกสีม่วงสวยเชียว แล้วแกก็ปลูกอันฟักทองละมั้ง แกเคยขอพันธุ์ฟักทองเราอยู่แต่ปีนี้เราลืมเพาะพันธุ์ <laughs> แล้วก็สตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่ก็ต้องมีตะข่ายมาคลุมแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นนกก็มาแย่งกิน แล้วตรงนี้ก็เป็นของคุณตาเหมือนกันจ้ะ ของคุณตาแกก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าแกก็มาอยู่นะ อือหือสุกเต็มเลย แกไม่มาเก็บเนาะทีนี้ นก <laughs> นกมากิน จะเป็นลูกประมาณนี้จ้ะ ลูกสีชมพู ลูกราสเบอร์รี่จ้ะ อันนี้ฝั่งนี้ก็ยังเป็นของทอมมี่อยู่ แกปลูกหอม หอมอันนี้เขาเอาใบ เขาใช้ใบมันไป ไปใส่ในอาหาร ไปใส่ใน เขาเรียกอะไรเนาะ ที่ว่าเอาเป็นแครม <laughs> เป็นแครมแล้วก็เอาหอมไปหั่นใส่ กินกับมันฝรั่งต้มอะนะ แต่ว่าแกปลูกซะเยอะเลย เราปลูกกอเดียวก็คิดว่าพอกิน แล้วก็มีกระเทียมจ้ะ ข้าวโพดก็ปลูกได้นะ ข้าวโพดก็คุณตาเขาก็ปลูก ทอมมี่เขาก็ปลูกจ้ะ แกปลูกหลายอย่างอยู่ เป็นผู้ชายที่ขยัน <laughs> เป็นผู้ชายที่ทำสวนเก่งมาก แล้วก็มีผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาวนี่เขาปลูกให้มันเป็นดอกแบบนี้เลย กล้องงอกแงกขออภัยนะจ๊ะ มันแล้วเขาจะเอาดอกมันอะไปใส่ต้มกั้งจ้ะ แกก็ซื้อ อัน วินดรูหรือว่า องุ่น องุ่นที่สำหรับปลูกข้างนอกได้มาปลูกด้วย เรายังไม่ได้ลองจ้ะ เคยซื้อพันธุ์สำหรับปลูกในโรงเรือนมาปลูกแล้วทีนี้ย้ายไปข้างนอก ปรากฏว่าไม่ได้ ไม่ได้กินจ้ะ มันหนาว อันนี้เป็นบลูเบอรี่จ้ะ เป็นบลูเบอรี่ของทอมมี่ เขาก็ปลูกเป็น อันเวลาปลูกบลูเบอรี่เขาก็จะ ต้องปลูกหลายๆสายพันธุ์ผสมผสมกันนะจ๊ะ แล้วเกสรมันจะผสมกันดี มันจะติดลูกดกอะไรประมาณนี้ อย่าเอาสายพันธุ์เดียว เห็นเขาว่างั้นนะ ให้เอาหลายๆสายพันธุ์ แล้วแกก็ มีลูกซุกแล้ว นี่ ไม่เอาเราไม่ชิมของแก <laughs> ไม่เอาเราไม่ชิมของแก คือแก ที่นั่งเล่นของแก อ่า แล้วแกเอา หินทาสีแดง แล้วไปวางตรงแปลงสตรอเบอรี่เพื่อหลอกนก <laughs> แกบอกว่าแกหลอกนก ให้ให้นกมันคิดว่าเป็นสตรอเบอรี่แล้วลงมาจิก จิกแล้วเป็นหิน เอามันก็จำ มันก็จำได้ว่าตรงเนี้ยมีแต่หิน เลยไม่มากิน แกก็เลยไม่ทำคุมจ้ะ เฮ้ยทำอยู่ แกทำอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันวายแล้ว แกก็เลยกู้ออกจ้ะ กู้ออกไปเก็บไว้ ไว้ใช้ปีถัดไป อันมันก็จะ ปีนี้รกจริงๆ <laughs> ปีนี้ทุกแปลงรกหมดเลยจ้ะ แล้ว เราเดินไปทางนี้เนาะ อันนี้ก็คือโรงเรือนที่ เราเคยพูดถึงตอนเราขึ้นเวที เราเคยพูดถึงว่าโรงเรือนแบบนี้มันมีได้จ้ะ เพราะว่าเราพอหน้านั้นเราก็กู้ขึ้น พอหน้า เอ่อใบฤดูใบไม้ร่วงเราก็กู้ขึ้น พอฤดูใบไม้ผลิเราก็เอามากางจ้ะ ของแกนี่ใช้มาหลายปีแล้ว เราแอบดูข้างในของแกกัน ดูได้จ้ะ เพราะว่าแกเป็นเพื่อนที่ดีเลยแหละ แกไม่ว่าดอก แกปลูกของแกอย่างนี้ทุกปี ปลูกไอ้ มะเขือเทศ ปลูกแตง เมื่อก่อนแกเคยปลูกพริก พริกใหญ่ๆด้วย พอมันเป็นลูก พอมันแดงแล้ว มันมีคนมา ลัก <laughs> มีคนมาลัก มาหาลักของอยู่ตามเนี่ยจ้ะ ตู้เก็บของของเราก็โดน ลือโดนไอ้นี่เหมือนกัน ก็เลย ปีนี้แกก็ปลูกอยู่ไกลๆนู้นจ้ะ เราไม่เข้าไปในของแกแล้วเพราะของแก โรงเรือนแกอายุหลายปีแล้ว แกก็ยังใช้ได้อยู่ เราซื้อมาที่หลังแกอีกยังพังแล้วเลย อันนี้ฝั่งนี้ คนที่เคยเช่าอยู่เขา เขา ไปสวรรค์แล้วจ้ะ แล้วเขาปลูกต้นอันนี้ไว้ ต้นอันนี้พวกเราเรียกว่าผักบุ้งฝรั่ง แล้วมันเป็นต้นไม้ที่เขาไม่กล้าแตะต้องเลย เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เขาไม่กล้าขุดขึ้น เขากลัวมันยิ่งขุดยิ่งแพร่อะไรประมาณเนี้ย ต้นไม้อะไรมันจะยิ่งขุดยิ่งแพร่เนาะ แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือรากของเขาเนี่ยจะมาถึงสวนเราแล้ว อันนี้ก็ยังเป็นเขตของเขาอยู่จ้ะปีนี้เราไม่ได้มาดูแลเลยตรงทางเดิน ตรงทางเดินจริงๆเราต้องเว้นไว้คนละครึ่งเมตรจ้ะ ตรงตรงลักแดนน่ะ เราต้องเว้นทางไว้คนละครึ่งเมตร มันรวมกันก็เป็นหนึ่งเมตรพอดีพอได้เดินเข้ามาได้เข็นเข้ามาได้ ตรงนี้ <laughs> อันนี้ของเราเองจ้ะที่รกๆนี่ แล้วทางนี้ก็คือของเราจ้ะที่เป็นโรงเรือนเป็นโครงของโรงเรือน ก็ปีนี้คิดว่าเหนื่อยแล้วมันก็หนาวด้วยก็เลยไม่เอาไม่เอาโรงเรือนขึ้นจ้ะ เดี๋ยวแป๊บๆเดี๋ยวก็จะได้กู้ลงแล้วนะ ก็เลยไม่เอาขึ้น ฝั่งนี้ก็เคยเคยเช่าทำจ้ะ อันเพื่อนเคยเช่าทำเพื่อนเช่าสองแปลงตรงนี้ เราเช่าสองแปลงตรงนี้เรายังเช่าอยู่ แต่ของเพื่อนน่ะ คืนเขาไปแล้ว เขาบอกว่ามีคนรอคิวเยอะ พอคืนเขาไปแล้วก็ยังไม่มีคนมาเช่าจ้ะ สรุปก็คือหญ้าขึ้นรกแล้วเม็ดหญ้าทั้งนั้นจ้ะ ปีหน้านี่โอ้โห จะเป็นยังไงเนาะเม็ดหญ้าเยอะขนาดนี้ แน่นตึ๊บเลยจ้ะ ของเราก็ไม่น้อยหน้าจ้ะ ของเราก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันหญ้าเยอะเหมือนกัน <laughs> ปีนี้เอาแบบ ก็คือถ้าจะทำอะไรก็จะตั้งใจอยู่ ปีนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำสวนไงจ้ะ ปีนี้ตั้งใจทำบ้านแดงทำช่องแดง <laughs> ก็ก็เลยตั้งใจเป็นพิเศษ ตอนนั้นก็ทำบ้านฝ้าอยู่จ้ะทำบ้านฝ้ากำลังไปได้สวย แต่ว่าอันตอนนี้ไม่มันไม่โอเคแล้วก็เลยมาลองมาทำบ้านแดงดู ก็เลยตั้งอกตั้งใจมาก แล้วก็ <laughs> ไม่ได้สนใจผักหรือต้นไม้ที่อยู่ในบ้านของที่เคยทำก็คือวางเลยจ้ะ <laughs> ฟักทองก็ตามยถากรรมเลยลูก ไม่ได้มาถอนหญ้าให้เลยจ้ะ เอ่อก็เป็นลูกนิดเดียวจ้ะ เดี๋ยวก็หนาวแล้ว มันจะได้กินไหมไม่รู้ ไม่มีลูกเขียวเลย มีแต่ลูกแบบสีนวลๆ แล้วเขาไม่มีพันธุ์ลูกเขียวมาขายแล้ว เสียดายจังเลย ปีแรกที่ซื้อมาปลูกน่ะ ไอเราก็ดันซื้อพันธุ์สองสายพันธุ์มาปลูกใกล้ๆกัน ความไม่รู้เนาะ ก็ปลูกเอ่อซื้อลูกเขียว แล้วก็ซื้อลูกสีเงิน มาปลูกใกล้ๆกัน แล้วทีนี้ลูกเขียวมันอร่อยกว่า มันมันเหมือนฟักทองไทยบ้านเราเลย ลก <laughs> ลกย่ายย่ายย่าย ยายแต่ไม่กล้าหมุนกล้องเร็ว ออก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 อัน แล้วแล้วที่นี่ไอ้ลูกสีเงินอ่ะมันเป็นฟักทองพันธุ์ใหญ่ก็มันอยู่แต่มันมีความหวานมากไปหน่อย ฝรั่งเขาชอบกินเพราะว่ามันใหญ่ดีเอาไปทำพายทำอะไรเงี้ย พอ เราลองชิมแล้วลูกเขียวมันอร่อยกว่าก็เลย ก็เลยเก็บแต่ลูกเขียวเอาทำพันธุ์แต่ที่ไหนได้ผสมจ้ะก็เลยเป็นเขียวๆมั่งเงินมั่ง มันคนเวลาเราเอาไปขายเนี่ย คนไทยเขาก็อยากได้ลูกเขียวๆเพราะว่าเขารู้ว่าลูกเขียวๆมันอร่อยแปลงนี่ ถ้าเราเอาโรงเรือนมากางเราก็จะปลูกพวกผักบุ้งอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ พอไม่ได้กางแล้วไมเคิลก็เลยบอกว่าให้เอา ผักชีลาวมาปลูกได้ไหม เราก็เอามาปลูกแล้วแต่ว่า ตายจ้ะดิน ดินไม่ใหม่จริงก็ไม่รอดจ้ะคล้ายๆว่าเราเคยปลูกแล้วมั้งหรือว่ายังไงก็ไม่รู้มันเป็นโรคจ้ะอันนี้คือผักชีลาวด้วยเนี่ย ก็ปลูกยากยาก ซื้อเม็ดพันธุ์มดไปหลายบาทอยู่แล้วพอปลูกแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยจ้ะเอาปุ๋ยมาใส่ไปแล้วนะ หญ้าขึ้นรกเลย งั้น พี่อ้วนเขาถึงบ่นไงว่าเธอจะไล่เธอจะไล่ตลอดชีวิตไม่ได้นะ <laughs> เธอจะไล่ตลอดชีวิตไม่ได้นะเธอต้องไปดูผักเธอมั่งอันนี้คิดว่าถึงถอนหญ้าให้ไปก็ไม่มีประโยชน์จ้ะเพราะว่า ตุยแล้วเนี่ย ก็เป็นลักษณะนี้ก็คือไม่รอดจ้ะยังไงก็ไม่รอดต้นที่เหลือเดี๋ยวก็เป็นเหมือนกันหมด เคยปลูกมาแล้วเคยปลูกมาเป็นสิบสิบปีแล้วพี่อ้วนเขาไม่เคยปลูกผักเขาไม่รู้หรอก เพียก็กินพอเพีย แล้วเราเวลาเพียกินเออเนี่ยคนสวีเดนเขาบอกว่าแมงอันนี้มันมากินเพียดอกดอย ไอแมงเต่าทองน่ะไม่เคยรู้จ้ะมารู้ตอนอยู่สวีเดนนี่แหละเวลามีเพียอยู่ในบ้านเขาบอกว่าจับแมงเต่าทองนี่ไปปล่อยใส่เลย แต่ในบ้านมีแต่เพียไอ้นั่นเดะมีแต่เพีย ไรแดงไม่รู้ว่า <laughs> แมงเต่าทองมันกินไรแดงไหมแต่ที่แน่ๆต้นไหนที่มีเพียสีเขียวสีดำนี้แมงเต่าทองก็จะไปจับอยู่ตรงนั้นแหละ รกรกแต่ว่าถอนไปก็จะมีประโยชน์อะไรเนาะ มันจะรอดให้ไหมล่ะ อันนี้ก็เป็นตู้เก็บของของเราจ้ะ ตู้เก็บของ เอาไว้เก็บอุปกรณ์ มันก็ช่วยไม่ได้สักเท่าไหร่หรอกเขาอยากจะเอาเขาก็งัด อันนี้รอยเขางัดไปแล้วเรามาปะ <laughs> กลับคืนล็อกไว้เพื่อไม่ให้เขาเปิดง่ายเกินไปแค่นั้นเอง ให้เขาใช้ความพยายามหน่อยนึงถ้าเขาจะเปิดจริงๆแต่เปิดไปก็ไม่ได้มีของมีค่าอะไรหรอกจ้ะอันนี้เป็นต้นดอกไม้ที่เม็ดมันร่วงแล้วก็เกิดดอกสีนี้สวยชอบ เล่หย่อนกบ <laughs> แปลงนี้ก็รกว่าจะปลูกฟักทองแหละ สรุปลืมเพาะเมล็ดพันธุ์จ้ะ อันนี้แปลงของเรารกหน่อยดูเก้าอี้เอามาวางไว้ก็ไม่มีเวลามานั่งดอก แล้วก็เป็นแปลงสตรอเบอรี่จ้ะ แปลงสตรอเบอรี่ อันนี้เราทำโครงขึ้นมาเอง แล้ว เวลามันเป็นลูกเราก็จะได้เอาตะข่ายมาคุมแบบเนี้ย ตอนนี้วายไปแล้วจ้า วายไปแล้ว แปลงนี้ว่าจะปลูกใหม่อยู่ เพราะว่าต้นมันเก่าแล้วมันก็ไม่งามแหละ เป็นลูก น้อยๆ แปลงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูก นี่ก็สตรอเบอรี่เหมือนกัน แล้วคราวนี้ก็มี ต้นแบล็คเบอรี่จ้ะ ต้นแบล็คเบอรี่ก็ กระดกอยู่ปีนี้ ตรงนี้น้ำท่วมทุกปี เวลาหน้าหนาวนี่หิมะมันลงเยอะเนาะ แล้วคราวนี้น้ำก็มาขังอยู่ตรงนี้ เพราะว่าที่เราต่ำกว่าเพื่อน อันนี้ก็ปลูกไอ้ราสเบอรี่สีเหลืองจ้ะ แต่ว่าก็จะวายแล้วเหมือนกัน ไม่เห็นลูกแล้วนี่ มันก็มีหนามอยู่หน่อยๆจ้ะ อู้ มันอร่อยกว่านะ เราว่ามันอร่อยกว่าลูกแดง แต่ว่าลูกมันน้อย <laughs> ลูกมันน้อยกว่าเยอะเลย ประมาณนี้เอง ราสเบอร์รี่ตอนนี้ยังไม่สุกจ้ะ อันยังยังดิบอยู่ ยังไม่ทันสุก ถ้าสุกมันก็จะเป็นสีดำดำ อันนี้ก็เป็น โอ้ย เลื่อนกล้องไวไปไหมคะ เป็นไหลมัน เป็นไหลมันที่มาจากกอนั่นมาอยู่ตรงนี้ อย่างเวลาคนอยากได้ไปปลูกเขาก็มาขุดเอาไหลมันเนี่ยไปปลูก ไหลมันก็มาเกิดไปทั่วเลย <laughs> นั่นอีกไหลนึง แล้วก็นี่อีกไหลนึง เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะถามใครอยากได้ไปปลูก อันนี้ก็คือ ราสเบอร์รี่สีเหลือง เนี่ย สีเหลืองเหลือง หวานดีอยู่จ้ะ แต่ว่า สุกเร็วงอมเร็ว ไม่มีเวลามาสักที งอมหมดแล้วร่วงหมดแล้ว ไม่รู้เพื่อนได้มาเก็บไหมบอกเพื่อนให้มาเก็บอยู่ ด้วยกุหลาบที่ย้ายมาจากบ้านเช่าเอามาปลูกไว้นี่ก่อน ก็ว่าจะอยากย้ายไปที่บ้านเราอยู่นะ เอาไว้ไปชมที่บ้านแต่ว่ามัน คือขี้คร้านแท้ <laughs> คือขี้คร้านแท้ อันนี้กุหลาบดอกต้นนี้ คือเสียดายมาก จะไม่ขุดมาก็กระไรก็เลยขุดมาแล้วเอามาปลูกไว้นี่ก่อน เพราะตอนที่ย้ายมามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วกลัวมันตาย แปลงของเราก็ประมาณนี้ นี่ก็เป็นของคนสวีเดนนี่แหละจ้ะ เขาก็จะปลูกราสเบอร์รี่ มีต้นดอกไม้ด้วย ดอกไม้สวยๆ มีข้าวโพดอยู่ข้างในนู่น ปลูกต้นอะไรอ่ะ ไอถั่วลันเตาพันธุ์น่าจะพันธุ์ยักษ์บะต้นใหญ่มาก เขาปลูกอะไรเขาชอบปลูกพันธุ์ใหญ่ๆเจ้านี่ <laughs> เขาปลูกเก่งมาก เป็นผู้ชายจ้ะ ปลูกเก่งมากๆเลย แล้วเขาก็ปลูกผักปลูกกระเทียม ดอกไม้ก็มี ปีกายนี่เขาปลูกต้นยาสูบด้วย เขาปลูกอะไรที่คนอื่นเขาไม่ปลูกอ่ะ อันนั้นเป็นอะไรหัวอะไรสักอย่างอะจ้ะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มี อ่า องุ่น องุ่นที่ปลูกข้างนอกได้แต่ปีนี้ดูท่าทางไม่ ไม่คือหรอกจ้ะ เพราะว่านี่ก็ปลายเดือนกรกฎาแล้ว พอเดือนสิงหาก็หนาวแล้วจ้ะ ต้นผักชีลาวก็มีปัญหาคล้ายๆกันเลย คือ รอดมั่งไม่รอดมั่งแล้วเขาก็ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง <laughs> หน่อไม้ฝรั่งก็ปลูกได้เราก็ยังคิดอยู่ที่เราจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งดี ไม่ต้องอะไรมากมาย หน่อมัน หน่อน้อยๆเอง อ่า คงต้นใหม่มั้งจ๊ะ ในนี่เขาก็จะปลูกสตรอเบอรี่จ้ะ ปลูกสตรอเบอรี่ของเขาทุกปีเลย เราไปดูตรงนู้นได้ไหม เจ้าของเขาไม่อยู่ เจ้าของอยู่เขาอยู่เราก็ขออนุญาตเขาได้จ้ะ จะทำที่นั่งพักผ่อน เวลามาสวนก็มาพักผ่อน ก็จะมีต้นอะไรเอ่ย อ่า สวัสดวีนแบร์ สีดำ วีนแบร์ สำหรับทำไวน์เหรอ วีน <laughs> วีนแปลว่าไวน์เนาะ อ่า มันจะเป็นลูกสีดำๆจ้ะ ก็หวานดีอยู่ ที่บ้านเช่าหลังเก่าเราอะเขาเคยปลูก ถ้าลูกสุกแล้วมันก็ดำๆแบบนี้ มันก็มีประโยชน์อยู่นั่นแหละ ไม่ ไม่ได้หวานเท่าบลูเบอร์รี่หรอก ลูกเขาใหญ่ดีจังเลยเจ้านี่ เจ้านี่ปลูกอะไรก็ใหญ่ ชื่ออะไรนะ ปีเตอร์ อืม อันนี้เขาปลูกผัก ปลูกผักอันนี้เขาต้องกางมุ้งด้วย เพราะว่า แมงไอ้นั่นชอบมาก แมงผีเสื้อมาวางไข่ เราเป็นหนอนแล้วแบบไม่กี่วัน <laughs> ใบเกลี้ยง <laughs> เขาก็เลยเอามุ้งมากางแบบนี้จ้ะ แล้วก็ปลูกข้าวโพด ข้าวโพดเขาก็บอกว่า ให้ปลูกเป็นกลุ่มๆ เพราะว่า เกสรมันจะได้ร่วงใส่กัน ถ้าเราปลูกเป็นแถวๆอ่ะ เกสรมันปลิวหนีไปทางอื่น เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้มันจะได้ร่วงมาใส่เกสรตัวเมีย ข้างล่างอย่างเงี้ย เขาก็เลยให้ปลูกเป็นแปลงสี่เหลี่ยม ให้เป็นกลุ่มๆ เขาก็ปลูก มะเขือเทศนี่คือเขาชอบมาก อันนี้น่าจะเป็นน้องชายของปีเตอร์ เป็น ทั้งครอบครัวเลยจ้ะ มาปลูกตรงนี้ทั้งครอบครัวเลยพ่อแล้วก็ลูกสาม ลูกชายสามคน ต้นแบล็คเบอร์รี่ของเขาก็งาม โรงเรือนแบบนี้ จริงๆเขาก็ไม่ให้สร้างหรอกจ้ะ มันสูงไป แต่ว่า มันก็ขนาดเล็กอยู่ ก็เลยโอเค ตรงนั้นเป็นมันฝรั่งจ้ะ <laughs> เจ้าของเขาไม่อยู่เรามาถ่ายของเขา นี่ต้นทานตะวัน ปีนี้แกไม่ได้ปลูก แกปลูกอะไรไปก็ไม่รู้ตรงนี้เหมือนไม่ได้ปลูก อันนั้นเป็นหัวอะไรนะ จำชื่อไม่ได้จ้ะ หัวมันกินได้ดอกสีเหลืองๆ อะไรนะ อะไรนะ ที่เมืองไทยเราก็มี โอ้โห <laughs> ไอ้นี่พันธุ์เหลืองของเขาทำไมลูกใหญ่กว่าเรา ใช่เขาเอามาจากเราไหมนะ <laughs> แต่ทำไมเขาลูกใหญ่กว่าเราเยอะเลย อ่านี่จ้ะ พันธุ์สีเหลืองมันจะเป็นประมาณนี้ ราสเบอร์รี่สีเหลือง อันนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ฝั่งหนึ่งของ Koloni รถ บางเจ้าก็หญ้ารกเหมือนของเราเลย บางเจ้าก็ทำสเตียนกริบเลยจ้ะ ปลูกดอกมงดอกไม้กันสวยงาม นี่แหละจ้ะที่ว่าเราเรียกว่าบ้านสวนน่ะ ตรงที่เราเคยลงคลิปก่อนนั้นก็เป็นบ้านสวน แต่อันนั้นเขาเช่ากันแบบยาวจ้ะ เช่ากันแบบระยะยาวเหมือนกับซื้อเลยแหละ ซื้อบ้านตรงนั้นแล้วก็จ่ายค่าเช่ารายปี ตรงนี้ก็จ่ายค่าเช่ารายปีจ้ะ เช่าเฉพาะที่ไม่สามารถมีสิ่งปลูกสร้างได้ ก็จะมีการปลูกดอกไม้ปลูกผลไม้ที่กินได้ ปลูกผักก็มีจ้ะ อย่างหญ้าเหลืองๆดอกเหลืองๆนั้น มันขึ้นอยู่ในป่าเต็มเลย เราเคยไปขุดมาปลูกอยู่จ้ะ พอขุดมาปลูกแล้วปรากฏว่าแพร่กระจายเยอะไปหน่อย ฝั่งนี้เขาก็ปลูกกันสวยงาม เจ้านี้ทำสเตียนเลยนี่ อายเลย อายเลยเรา ก็จะประมาณนี้จ้ะ ตรงนี้ยังไม่ทันมีคนมาทำสักเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นต้นเบี้ยนแบบที่เขาได้มาจากเราแล้วเขาเอามาปลูก ก็จะประมาณนี้จ้ะ นี่ต้นเชอรี่ เพื่อนข้างๆสวน สุกแล้ว สุกแล้วแต่พันธุ์นี้ไม่ใช่พันธุ์หวาน ไม่ใช่พันธุ์หวานจ้ะ เนื้อเขาจะฉ่ำๆ เอาไปทำแยมอร่อย อันนี้ก็อยู่ในสวนข้างๆนี่แหละจ้ะ ไปทำน้ำซับได้ ไปทำแยมได้ อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ เอาไปทำน้ำซับหรือทำแยมได้เหมือนกัน ลูกสีแดงสวยๆ ก็จะประมาณนี้จ้ะ ต้นแอปเปิล ต้นลูกพรุน เขาบอกปลูกได้ ต้นไม้ใหญ่ก็ปลูกได้ แต่ว่าให้ปลูกห่างจากแดนของเพื่อนประมาณสองเมตร เพื่อไม่ให้ลมไปคุมของเขาไง ก็จะประมาณนี้จ้ะ มีอีกฝั่งหนึ่งอยู่ แต่ว่าคนเยอะจัง ฝั่งนี้คนเขาก็จะมากันทำสวนกันเกือบทุกวัน ขยันกันอยู่ เราไม่ไปใกล้เท่าไหร่นะจ๊ะ เพราะว่าเขากำลังทำสวนอยู่ เขาอาจจะไม่อยากอยู่ในกล้อง <laughs> เขาอาจจะไม่อยากให้เราเห็นใกล้ๆ ตรงนี้เป็นที่ทิ้งเศษใบไม้จ้ะ เศษ เศษใบไม้ เศษหญ้าอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็จะเอารถ เขาหลวงก็จะเอารถตักมาตักไปทิ้งรวมกับตรงที่เขาจะเอาไปทำปุ๋ย ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้ฝั่งตรงข้ามของเราจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเก็บอุปกรณ์ของทุกๆคนที่ทำสวนที่นี่จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำออกมา ก๊อกน้ำออกมา ทางขวาก็ไปฟากโน้น ทางซ้ายก็ไปฝั่งทางเราจ้ะ อันนี้พี่อ้วนก็เป็นคนเอาก๊อกเอาอันนี้มาใส่ เพื่อให้มันสะดวกต่อการเปิด นี่ฝั่งของเรานี่ก็คือฝั่งนี้ ก็จะประมาณนี้จ้ะ นี่ก็คือ Koloni รถ เอ่อ บ้านสวน <laughs> สวนเช่า ที่เรามาปลูกผัก ถ้าเกิดเราพูดถึงบ่อยๆก็คือตรงนี้แหละ เวลามาสวนเช่า บ้านเราก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นักจ้ะ เดินมาก็ถึง ขับรถมาก็ปื๊ดเดียว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ก็ ก็ถ้าจะกรุณาก็ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยจ้า กด Subscribe ให้ด้วย